สวัสดีครับเพื่อนพ้องน้องพี่คนรัก F1 ทุกคนนะฮะกลับมาเจอกับผมวันนี้ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการที่คุยทุกเรื่องราวของการแข่งขันฟอร์มูล่าวันรถสูตรหนึ่งหรือว่ารถ F1 นะครับเมื่อวานคุยประเด็นดราม่าที่มันเกิดขึ้นกับทีมฮาร์สยังไม่จบไม่สิ้นนะฮะยังไม่รู้ว่าจะออกมาอย่างไรมีข่าวล่ำข่าวลือว่า คนที่มีรายชื่อถูกเชื่อมโยงว่าจะมาแทนนักขับเจ้าปัญหานะฮะลูกเศรษฐีชาวรัสเซียเนี่ยนะฮะนิกิต้ามาเซปินเนี่ย ก็คือเป็นนักบิดมือปืนรับจ้างในฤดูกาลนี้นั่นเองนะครับ ก็เป็นฮาวเคนเบิร์กไม่รู้ว่าเขาขำๆหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะแต่ก็ยังว่าล่ะมันรายชื่อมันก็ ถูกโผล่เข้ามาให้เป็นสีสันของเกมของข่าวเท่านั้นเองก็อย่างที่บอกไปนะฮะคิดว่าไม่น่าจะ อีกไม่กี่วันหรอกคงจะทราบรายละเอียดชัดเจนนะครับว่ามาเซปินจะยังอยู่ต่อไหมหรือว่าจะมีใครมาเสียบแทนเขากันแน่ค่อยลุ้นกันต่อไปนะครับแต่วันนี้เรากลับมาที่ RedBull Racing นะครับพูดกันหลายคลิปแล้วคงจะไม่จบไม่สิ้นหรอกนะยังคงมีหลายสิ่งต้องให้ตามต่อหลายอย่างยังคงคาอกคาใจกันอยู่นะครับวันนี้ผมจะมาวิเคราะห์ให้ฟังนะครับว่าการที่ RedBull Racing ตัดสินใจเซ็นสัญญาดึงตัวเซอร์จิโอ เปเรซเข้าสู่ทีมแทนอเล็กซ์ อัลบอนในฤดูกาลหน้า 2021 เนี่ย มัน นอกจากปากคำของบอสนะครับนั่นก็คือคริสเตียนฮอร์เนอร์เนี่ยออกมาบอกแล้วเนี่ย มันมีอะไรที่จะให้เราได้ตามต่ออีกนะครับนอกจากผลงานที่เอาไปเทียบกันกับอัลบอนกับเปเรสเนี่ยใครดีกว่าไม่ดีกว่าอะไรยังไงเราก็ทราบข้อมูลทราบเรื่องราวจากการวิเคราะห์ของผมหรือหลายๆคนที่วิเคราะห์กันในคอมเมนต์ไปแล้วนะฮะวันนี้รู้สึกว่าในสองวันก่อนหรือเปล่าประมาณเมื่อวาน2วันก่อนเนี่ย ก็มี การออกไปให้สัมภาษณ์ทางสื่อทางทีวีนะครับระหว่างทางเจ้าสำนักใหญ่ของ Red Bull แล้วก็รวมทั้ง แม็กซ์ เวอร์สแต็ปเพ่น นะฮะ แม็กซ์ เวอร์สแต็ปเพ่น ก็ควงคู่ดร.เฮลมุต มาโคนะครับไป ออกรายการทีวีแล้วก็มันมีสิ่งหนึ่งที่ทำให้ผมเนี่ยต้องนำมาขยายความต่อก็คือดร.เนี่ยแกบอกว่า หนึ่งในสิ่งที่เปเรสน่าจะให้กับทีมได้นอกจากฟอร์มการขับอันร้อนแรงของเขาก็คือเป็นข้อมูลของ Mercedes นั่นเอง แน่นอนครับ Mercedes ก็คือทีมคู่แข่งอันดับหนึ่งของ Red Bull แล้วล่ะ มองข้าม Ferrari ไปไหมมองข้ามไปก่อนสักปีหนึ่งแล้วกันเนาะ ใช่ฮะเพราะว่าปฏิเสธไม่ได้นะครับสิ่งหนึ่งที่ทำให้เซอร์จิโอ เปเรสฟอร์มดีก็คือเครื่องยนต์ของ Mercedes นั่นเอง เครื่องยนต์ของ Mercedes มันลงตัวมันเพียบพร้อมขนาดไหนคงไม่ต้องเหลากันให้มากความนะฮะโดยเฉพาะพละกำลังเครื่องยนต์ไม่ว่าจะตีนต้นตีนกลางตีนปลายอะไรยังไงก็แล้วแต่เนี่ยโอ้ทำได้อย่างโดดเด่นแล้วก็เหนือกว่าคู่แข่งในทุกทีม ไม่เว้นแม้กระทั่งเครื่องยนต์ Honda ของ RedBull Racing ด้วยซ้ำนะฮะดังนั้นดร.แกบอกมาอยู่ช่วงหนึ่งนะฮะว่าเซอร์จิโอ เปเรซเนี่ยน่าจะมีข้อมูลของ Mercedes เนี่ยอยู่เยอะพอสมควร ดังนั้นมันก็คงจะเป็นการดีอย่างยิ่งนะครับที่จะได้ไปล้วงเอา ความลับหรือเอาอะไรก็แล้วแต่ที่มันจะเป็นประโยชน์ในการที่จะนำมาพัฒนาเครื่องยนต์ Honda ของทีมตัวเขาเองเนี่ย มันก็เหมือนประมาณว่ารู้เขารู้เรารบ100 ครั้งก็ชนะ100 ครั้งแต่คราวนี้ยังไม่ถึง100หรอกนะฮะ <laughs> จะรบกี่ครั้งจะแพ้หรือจะชนะยังไม่ทราบนะครับเพราะว่ายังไม่ได้เกิดขึ้นในฤดูกาล 2021 ปีหน้าทีนี้ผมจะขอมาวิเคราะห์ตรงนี้ฮะทุกคน ผมมองว่ามันด็อกเตอร์บอกมาแบบนี้มันก็ถูกต้องตรงประเด็นเผงนี่แหละทุกคนว่าไหมฮะเพราะว่า มันมีการพัฒนาในการแข่งเนี่ยมันก็คงจะเป็นหลักๆอยู่2เรื่องใช่ไหมฮะคือพัฒนาในส่วนของรถแข่งข้อแรกแล้วก็พัฒนาในสไตล์การขับของนักแข่งผมว่า Red Bull เนี่ยเขาทำทุกสิ่งอย่างแล้วล่ะทำแบบเต็มกำลัง แต่เขาก็ยังไม่เข้าใกล้ Mercedes สักเท่าไหร่ จะถามว่า แม็กซ์ เวอร์สแต็ปเพ่น นะครับนักแข่งมากความสามารถนักแข่งพรสวรรค์สูง หลายคนเชื่อว่านี่คืออนาคตแชมป์โลกคนต่อไปหลายคนคิดว่าโอ้โหในปีนี้แม็กไม่ต้องการอะไรแล้วล่ะฝีมือเนี่ยพอฟัดพอเหวี่ยงกับแฮมแล้วเพียงแต่ว่ารถต้องยอมรับจริงๆถ้าแฮมไม่ได้รถแข่งดีๆแบบนี้ยังไงก็ล้มแม็กไม่ได้หรอกหลายคนคิดอย่างนั้นพูดอย่างนั้น ผมก็ไม่เถียงนะครับว่า Mercedes เนี่ยมี รถแข่งที่มันเพียบพร้อมก็จริงแต่ การที่จะเอาแม็กซ์ไปเปรียบเทียบหมายถึงว่าจะเอาไป เปรียบเทียบกับแฮมิลตันแบบตัวต่อตัวแล้วแบบว่าเท่ากันเนี่ยอันนี้ส่วนตัวผมไม่เห็นด้วยนะครับว่าระดับ เลเวลของแม็กซ์เนี่ยจะเข้าใกล้ ลูอิสแฮมิลตัน เยอะในตอนนี้ผมว่ายังห่างอยู่นะฮะ คือหลายครั้งหลายคราวเราได้เห็นความผิดพลาดที่เกิดขึ้นกับแม็กซ์นะครับความไม่นิ่งพอความใจร้อนการแก้ปัญหาเฉพาะหน้าที่ยังไม่เฉียบคมพอถ้าเราเอาไปเปรียบเทียบกับ แฮมิลตันไม่ต้องเอาไปเปรียบเทียบกับใครหรอกนะฮะการที่จะเอาไปเปรียบเทียบกับ teammate อย่างอเล็กซ์อัลบอนมันเทียบกันมันไม่ควรที่จะมาเทียบกันในตรงนี้นะฮะควรจะเอาไปเทียบกับแชมป์โลก ซึ่งผมมองว่าหน้าตอนนี้ยังไกลอยู่แต่ถ้าถามว่าอนาคตเนี่ยใช่ไหมมันก็ใช่แน่นอนล่ะแฮมิลตันในวัย36 36 37รุ่งๆมาแล้วเนี่ย ในขณะที่แม็กซ์มีอายุห่างกันเป็น10 ปีทุกคนในอนาคตคือถ้าเกิดว่าไม่โดนนักบิดดาวรุ่งในตอนนี้หลายๆคนเนี่ยทำผลงานตีขนาบคู่มาได้เนี่ยแม็กซ์เขาก็ อาจจะเป็นแบบที่หลายคนคาดไว้จริงๆนะครับอนาคตสัก2 ปี 3 ปี 4 ปีข้างหน้าเนี่ยก็คงจะยิ่งใหญ่เจริญรอยตามแฮมแต่ถ้าณตอนนี้เจ้าไปเทียบเนี่ย ยังไม่ได้ผมคิดว่าอย่างนั้นคือไม่ต้องเอาไปวัดกับแฮมหรอกเอาไปวัดกับวันตารีบอตัส ก็พอ คะแนนของแม็กเนี่ยก็ตามบอตัส ก็ตามอยู่เยอะนะทุกคน ตามอยู่เยอะเหมือนกันนะฮะคือเขาคงจะต้องเอา2กับ3ไปวัดกันจะมาเอา1กับ3มาวัดกันนี่ก็คงจะดูถูกวันตารีบอตัสเกินไปใช่ไหมฮะ คือมามองในแบบนี้แสดงว่า เขาทำมา2อย่างเต็มที่ด้วยรถแข่งก็พัฒนาทุกสิ่งอย่างทุกทิศทุกทางนะครับอะไรที่มันจะเป็นไปได้ในสิ่งที่ควรจะทำก็คงจะทำมันไปแทบจะหมดทุกสิ่งอย่างแล้วล่ะ หรือแม้กระทั่งสไตล์การขับแผนต่างๆ ของแม็กซ์นะฮะจะพัฒนาด้านไหนบ้าง ก็คงจะเรียนรู้ปรับตัวแล้วก็ทำมันไปหมดแล้ว ไม่เหลืออะไรให้ที่จะให้พัฒนามากมากเกินไปแล้ว ก็คือพัฒนาทั้งสองเนี่ย ทีนี้ยังเหลืออยู่สิ่งหนึ่งที่ ยังไม่ทราบว่าถ้าทำขึ้นมาแล้วมันจะได้ผลไหมแต่ยังไม่ลองก็คือการไปล้วงความลับจากคู่แข่ง ว่าทำไมเมอร์มันถึงแรงจัง นั่นก็คือ ต้องไปเอานักขับเมอร์มานะฮะ ต้องไปเอาข้อมูลจากคนที่ขับเมอร์มาซึ่งคนอื่นก็คงจะไม่ได้อะไรมากมายหรอกผมพูดถึง คนไหนก็ได้ที่ไม่ใช่ จากเมอร์ทีมใหญ่นะ จะไปเอาคนอื่นเมอร์จากทีมอื่นเนี่ยผมว่าคงจะไม่สู้ Racing Point เพราะว่าทั้งคู่ทั้ง Lance Stroll ทั้ง เซอร์จิโอ เปเรซเนี่ยทำผลงานได้ดีขึ้นมาก็เพราะว่าเครื่องเมอร์ผมยังรู้สึกอย่างนั้นอยู่ ดังนั้นก็เอาเซอร์จิโอ เปเรซเข้ามาเนี่ย ประมาณว่าจะล้วงความลับแล้วก็ เอามาปรับใช้ ผมว่ามันเป็นการเขาเรียกว่าการเดิมพันที่น่าลุ้นน่าเสี่ยง เพราะว่าลองทุกสิ่งอย่างแล้วไง ทุกคนว่าถ้าสมมุติว่าเขาไม่เอาเซอร์จิโอ เปเรซมาเนี่ยผมขอถามเล่นๆว่า เขาจะเอาอะไรไปสู้กับ Mercedes อีก ทุกคนลองคิดดิ จะเอาอะไรไปสู้ ผมไม่ปฏิเสธนะฮะว่าอัลบอนอาจจะไม่ได้มีโอกาสขึ้นไปหัวแถวไปกดดันทำให้แม็กเนี่ย ทำงานได้ง่ายขึ้นอันนี้ก็ยอมรับความจริงนั่นแหละแต่ถ้าเกิดว่าตัวรถเนี่ยพัฒนาได้อีกไหมที่จะทำให้เทียบเท่าเมอร์ผมว่าคงไม่ได้แล้วล่ะจริงๆคงไม่ได้ถ้าไม่ไป ล่วงรู้ความลับบางสิ่งบางอย่าง จากเครื่องยนต์ Mercedes จากนักขับ แล้วนักขับคนนั้นก็ใช้ประโยชน์จากความสมบูรณ์ perfect ของเครื่องยนต์เมอร์เนี่ย พัฒนา อันดับพัฒนาฝีมือทำให้เขายืนโพเดียมทำให้เขากลายเป็นแชมป์สนามได้เนี่ยอย่างเซอร์จิโอ เปเรซเนี่ยนั่นแหละ หรือแม้กระทั่งแม็กเนี่ยทุกคนว่าแม็กเนี่ยสุดหรือยังกับเครื่องยนต์ของ Honda ในตอนนี้ ผมว่าแม็กเองก็นี่แผนทุกสิ่งอย่างเนี่ยผมว่าแกก็ใส่จัดมาเต็มด้วยนะจริงๆคือจัดมาเต็มไม่รู้จะเอากลยุทธ์ไหนไปใช้แล้วจริงๆ <laughs> ก็คือมันก็ยอดเยี่ยมเหลือเกินนะครับมันไม่ได้ยอดเยี่ยมทั้งไอ้มันยอดเยี่ยมทั้งทีมไง มันไม่ได้ยอดเยี่ยมแต่แฮมไงบอลตาสเนี่ยวันไหนที่เข้ามาเนี่ยเขาก็พร้อมที่จะเป็นผู้ชนะเลยด้วยซ้ำ เขาไม่ต้องมาแข่งกับเวอร์สตัปเปนหรอกเขาแข่งพร้อมที่จะคว่ำแฮมิลตันได้เลยด้วยซ้ำ ในวันที่แบบว่าองค์ลงเต็มๆนะฮะวันเดอรี่บอลตัสเนี่ย ดังนั้นก็ใครที่เป็น FC ของ RedBull Racing ก็ หมายถึงว่าเราตัดเรื่องของประเด็นของน้องเล็กนะครับโอเคเราเชียร์เราให้กำลังใจกันอยู่แล้วแต่ถ้าจะมามองถึงว่าเชียร์ทีมนะ ผมก็ว่าก็น่าจะเห็นอะไรที่ น่าจะเห็นอะไรที่น่าลุ้นลึกๆอยู่พอสมควรในปีหน้านะฮะผมว่าเซอร์จิโอ เปเรซประสบการณ์ของเขาที่มาแล้วก็ในส่วนของข้อมูลที่ด็อกเตอร์แกบอกว่าเปเรสนี่แหละน่าจะมีข้อมูลในมือเยอะซึ่งเป็นประโยชน์กับทีมของพวกเขาแน่ๆเนี่ยผมว่าตรงประเด็นอยู่เหมือนกันนะฮะตอนแรกนี่ก็ไม่ได้คิดถึงเรื่องนี้ อาจจะคิดนิดๆนะฮะแต่พอมาเจอด็อกเตอร์แกบอกมาเนี่ยใช่เลยนะตรงประเด็นเลยเอาก็คอยดูกันนะครับว่านักบิด ขอไป <laughs> นักแข่งชาวเม็กซิกันคนนี้นะเซอร์จิโอ เปเรซเนี่ย ขึ้นมาใน RedBull Racing แล้วเนี่ยจะเป็นอย่างที่ทางเจ้าสำนักใหญ่ดร.เฮลมุตแกคาดการไว้หรือเปล่าข้อมูลทุกสิ่งอย่างของ Mercedes ที่เขามีอยู่ในมือตอนนี้จะเป็นประโยชน์กับแม็กซ์ เวอร์สแต็ปเพ่นมากน้อยเพียงใด รออีกสักครู่นะครับต้นปีหน้าได้ทราบแน่นอนวันนี้ลากันไปก่อนนะครับเจอกันในโอกาสหน้าสวัสดีทุกคนครับ